เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมพันตำรวจเอกธราเทพตุพานิช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีรายงานคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมหลังมีการร้องเรียนไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าล้ำแนวเขตรังวัดในบ้านแสงแดงหมู่ที่ หก ตำบลเวลุอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมกับกรมป่าไม้และชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณที่มีการบุกรุกแผ้วถาง พบว่ามีการปลูกต้นทุเรียนอายุ หนึ่งถึงสอง ปีพร้อมติดตั้งระบบน้ำสปริงเกลอร์ซึ่งได้รับน้ำจากพื้นที่คทชของนายสายันอายุ เจ็ดสิบสอง ปีชาวตำบลวินนอกจากนี้ยังพบสระน้ำเครื่องสูบน้ำบ้านพักหนึ่งหลังและรถยนต์กระบะสองคันซึ่งเป็นของนายสายันเมื่อตรวจสอบพบว่านายสายันและครอบครัวถือครองที่ดินสามแปลงมีพื้นที่บุกรุกเพิ่มเติมดังนี้ แปลงที่หนึ่งบุกรุกเพิ่มหนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวาแปลงที่สองบุกรุกเพิ่มสิบสองไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวาแปลงที่สามบุกรุกเพิ่มสี่สิบสามไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวารวมพื้นที่บุกรุกทั้งสิ้นห้าสิบหกไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวา นอกจากนายสายันแล้วเจ้าหน้าที่ยังพบนายวิไลศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีมีการบุกรุกเพิ่มสามงานสิบเจ็ดตารางวาโดยปลูกทุเรียนในพื้นที่ดังกล่าวในขณะที่แปลงที่ห้าพบว่ามีการปลูกทุเรียนอายุประมาณหนึ่งปีและแซมต้อนกล้วยโดยนายชาติชายอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งที่ดินติดกับแปลงบุกรุกได้ให้ถ้อยคำว่านายสมควรอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นผู้ครอบครองที่ดินแปลงดังกล่าวรวมพื้นที่ห้าไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวาขณะตรวจสอบพื้นที่ป่าเขาขาดหมู่ที่สี่ตำบลบอเวลุเจ้าหน้าที่พบว่ามีการปรับพื้นที่เป็นขั้นบันไดปลูกทุเรียนอายุ หนึ่งถึงสอง ปีรวมถึงมีบ้านพักสามหลัง และสระน้ำหนึ่งสระแต่ไม่พบตัวผู้กระทำผิดอย่างไรก็ตามระหว่างเข้าตรวจสอบแปลงนี้ที่เคยพบว่ามีบุคคลขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีคาดว่าอาจเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการบุกรุกอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี นอกจากพื้นที่ป่าตกพรมเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ยังลงพื้นที่ตรวจสอบ สิบห้า จุดรวมพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ที่พบการบุกรุกแผ้วถางในตำบลเวลุอำเภอขลุง โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางเจ้าหน้าที่เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและเดินหน้าปราบปรามขบวนการรุกป่าอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบุกรุกเพิ่มเติมในอนาคต